ตอนนี้เริ่มมีอาการเจ็บที่ชายโครงขวา นั่นหมายถึงตำแหน่งของตับ การที่มีของเสียอยู่ในร่างกาย 3-4 วันแล้วไม่ถ่ายเนี่ยค่ะ ตรงนี้เนี่ยตับเขาจะต้องทำงานหนักมากๆเลย ตับมีหน้าที่ในการสลายพิษ ในการขับพิษออกด้วย มันกลายเป็นว่าเราไปเพิ่มภาระให้กับตับมากขึ้น ทำให้การทำงานของร่างกายมันซวนเซ 1 คือดื่มน้ำน้อย เลือดก็หนืด 2 คือไม่ถ่ายเกิดความร้อน เกิดกำเดา เกิดการอักเสบภายใน 3 คือเคี้ยวอาหารไม่ได้ อาหารที่ทานเนี่ย เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีคุณภาพ คือกินพอแต่ว่าอิ่มท้องไปวันๆมื้อหนึ่ง โดยที่ไม่ได้สนใจว่าสารอาหารที่ได้เนี่ยเพียงพอไหม จะด้วยที่ว่าไม่มีคนทำหรือจะด้วยที่ว่าไม่ได้จัดสรรหาเวลาจัดสรรคนที่จะมาทำให้ โอเค ถ้าเผื่อว่าไม่มีงบ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ แต่ถ้าเผื่อว่ามีงบแต่ไม่ได้จัดหา อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ท่านอาจจะต้องจ้างใครทำหรือว่าอาจจะให้ลูกหลานมาทำให้2 วันครั้ง ก็ได้อาหารปั่นเนี่ยค่ะ ก็คือใส่ข้าวเหมือนต้มโจ๊กไงค่ะนะต้ม ไก่หรือปลาหรือหมูให้เดือดให้สุก เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวต้มลงไป พอตั้งเดือดเราก็เอาผักไปใส่ผักส่วนใหญ่ที่ใส่เนี่ยค่ะ แนะนำให้เป็นผักใบเป็นผักเขียว เช่น เป็นตำลึงเป็นผักกาดเป็นกวางตุ้ง เป็นผักใบเขียวต่างๆแหละค่ะ ได้หมดเลย แล้วก็ปิดไฟ หลังจากปิดไฟแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไป1 ฟอง แล้วก็คนให้ไข่นั้นน่ะสุกในระดับหนึ่งโดยที่ไม่ต้องตั้งไฟ แล้วทิ้งเอาไว้ให้เย็น หลังจากนั้นค่ะ พอเขาอุ่นแล้วเนี่ยก็มาบด ถ้ามันแห้งไป ก็ให้เติมน้ำซุปลงไปได้ ขนาดที่ว่าเหมือนโจ๊กนะคะ เหมือนน้ำซุปเหมือนซุปข้นอย่างเงี้ยค่ะ แบ่งใส่ขวดไว้แล้วก็เข้าตู้เย็น เวลาจะกินค่ะ เราจะไม่กินเย็นๆนะคะ เพราะว่าคนที่มีปัญหาสุขภาพแบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งคนติดเตียงเนี่ยค่ะ เราจะไม่ทานเย็นๆ เพราะว่าถ้าเย็นเนี่ยแล้วทานลงไปเนี่ยมันจะทำให้ท้องอืด แล้วก็ไปอุ่นให้ร้อนหน่อยนึง พออุ่นๆแล้วค่ะ แล้วก็ดื่มได้เลย วันหนึ่งสัก2 ครั้งนั่นหมายความว่า มื้อธรรมดาเนี่ยเราก็ต้องเคี้ยวอยู่แล้ว ดิฉันไม่แนะนำนะคะว่าให้ทานเป็นอาหารบดทั้ง5 มื้อ แนะนำว่าให้ทานอาหารหลักเป็นปกติเคี้ยวปกติค่ะ เช้ากลางวันเย็น ส่วนอาหารเสริมก็คือเราจะเสริมในมื้อระหว่างเช้ากับกลางวัน และก็คือจากเที่ยงไปถึงเย็น หรืออาจจะเป็นตอนเย็นอีกมื้อหนึ่งก็ยังได้เพื่ออะไร เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหาร แล้วก็ได้ โปรตีนคือจากเนื้อสัตว์ได้จากวิตามินจากพืชผักใบเขียวได้ไฟเบอร์ที่เป็นธรรมชาติ อย่าถามหาว่าจะต้องกินยาอะไร จริงๆแล้วอาการแบบนี้เบื้องต้นค่ะ แก้ได้ด้วยอาหารการกินของเรานี่แหละนะคะ ก็คือจัดสรร เพราะฉะนั้นค่ะด้วยอาการที่ว่าเหนื่อยเพลียขาดสารอาหารเราก็ให้สารอาหารที่เพียงพอ ไม่ถ่ายเราก็จัดสรรว่าทำยังไงที่จะให้สามารถให้ถ่ายได้ทุกวัน ห้ามเว้น เพราะว่าถ้าเว้นเมื่อไหร่นี่เกิดความร้อนเกิดกำเดาแน่นอน ต่อมาก็คืออย่าเครียดและวิตกกังวลเกินไป ยิ่งเครียด น้ำย่อยก็ยิ่งหลั่ง ปัญหาท้องอืดแน่นจุกเดี๋ยวก็จะมีกรดไหลย้อนตามมาอีก เพราะฉะนั้นอาการแบบนี้แนะนำให้ดูแลเรื่องของการกิน การเคี้ยว การดื่มน้ำ ออกกำลังกายนวดท้องบ้างค่ะ โดยที่ว่าเราจะนวดท้องโดยการทาน้ำมันที่ท้องก่อน แล้วก็ใช้มือนี่แหละนวดวนตามเข็มนาฬิกา ตรงนี้ก็จะช่วยให้ลำไส้มีการเคลื่อนตัวได้ดี แล้วก็ถ้าพอเดินได้นะคะ แนะนำให้ออกกำลังกายเดินบ้าง แล้วก็เช้าๆไปตากแดด โดยการหันหลังให้แดด เพื่อที่จะช่วยให้แสงแดดเนี่ยค่ะทำให้ภายในเราเนี่ยไม่ชื้น การทำงานของเซลล์ต่างๆในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น การแก้แบบนี้ค่ะ สามารถที่จะทำได้เป็นประจำทุกวันอยู่แต่เพียงว่า มีวินัยเพียงพอหรือไม่ ที่ผ่านมาที่เรามีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะว่าบางครั้งเราไม่เข้าใจโรค แล้วก็ไม่เข้าใจวิธีการที่เราจะดูแล เพราะฉะนั้นเราจึงนึกถึงแต่ยาอย่างเดียว เพราะอะไร เพราะที่ผ่านมาค่ะ ชีวิตเราเนี่ยได้เรียนรู้ ในการดูแล มีชีวิตมีสุขภาพที่ดี จากที่ว่าถ้าป่วยก็คือให้กินยา ในความเป็นจริงถ้าป่วยไม่ต้องกินยาก็ได้ เป็นแต่เพียงว่าเราต้องเข้าใจว่าอาการนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร แล้วควรจะต้องดูแลยังไง โดยที่ไม่ต้องกินยา แต่ถ้าอาการเป็นเยอะแล้วไม่กินยาก็ไม่ได้นะคะ เพราะบางทีเราทิ้งเอาไว้จนกระทั่งมันเรื้อรังเนี่ย ถึงเวลาเนี้ยค่ะก็ต้องกินยา แล้วยาที่กินก็ต้องขึ้นอยู่กับอาการที่เป็นว่ามีอาการอะไรบ้างไปกระทบร่างกายแบบไหนอย่างไร ตรงนี้สำคัญนะคะ คลิปดีๆแบบนี้ค่ะจะมาพบกับคุณผู้ชมอีกนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชม กดติดตามแชร์ต่อแล้วก็เป็นกำลังใจ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาพบกันอีก กดถูกใจไว้ค่ะ แล้วพบกันในคลิปสุขภาพต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ